วันนี้พบกับเซลล์สุจากโตโยต้าชัวร์สาขาบางเมืองอีกแล้วนะคะ วันนี้จะพาลูกค้ามาชมยาริส ATIV 1.2 ตัวสปอร์ตนะคะ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้ค่ะ รถเป็นรถปี 20 นะคะ ราคาตั้งขายก็จะอยู่ที่ 458,000 เท่านั้นค่ะ ผ่อนเบาๆค่ะเพียงงวดละ 7,872 บาทเท่านั้นเองค่ะ 72 งวดนะคะ ลูกค้าเรามาชมตัวรถกันนะคะ รุ่นนี้เป็นสีแดงนะคะ มาพร้อมไฟ daytime นะคะ ตัวสปอร์ตเป็นชุดแต่งมาให้แล้วจากโรงงานนะคะ ล้อแม็กจะเป็น two-tone นะคะ 15 นิ้ว กระจกมองข้างเป็นสีดำตัดกับตัวรถนะคะ พร้อมกระจก มองข้ามพร้อมไฟเลี้ยวค่ะ สเกิร์ตด้านล่างนะคะ สเกิร์ตข้างนะคะ สีจะเป็นสีดำตัดกับตัวรถค่ะ เรามาชมด้านในตัวรถกันนะคะ ค่ะ คันนี้เลขไมล์ไม่เยอะเลยนะคะ เพียงแค่ 18,468 กิโลเท่านั้นค่ะ พวงมาลัยควบคุมเครื่องเสียงนะคะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ รับสายโทรศัพท์ได้นะคะ มาพร้อมหน้าจอค่ะ แอร์จะเป็นแอร์ดิจิตอลค่ะ เบาะจะเป็น เบาะหนัง เบาะผ้านี่จะทำให้ไม่ร้อนนะคะ ลูกค้า ผิวสัมผัสจะเป็นผ้าค่ะทำให้ระบายความร้อนได้ดีค่ะ ห้องโดยสารกว้างขวางค่ะ ห้องโดยสารด้านหลังกว้างขวางนะคะ สเกิร์ตหลังพร้อมสปอยเลอร์นะคะ สีจะตัดกับตัวรถเหมือนเดิมเลยค่ะ ดำแดงนะคะ ห้องสัมภาระด้านหลังนะคะ จะกว้างขวางมากค่ะ สามารถบรรจุสัมภาระได้3ถ้ากระเป๋าเดินทางก็ 3-4 ใบเลยนะคะ มาพร้อมอุปกรณ์ปะยางให้ค่ะ คันนี้รถสวยนะคะ เป็นรถผู้บริหารค่ะ กล้องมองหลังมีมาให้แล้วนะคะ ลูกค้า ค่ะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ คันนี้นะคะ ตัวยาริส ATIV ปี 20 นะคะ รถผู้บริหารของบริษัทเราเองนะคะ ก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์ 0646563282 นะคะ เซลสุค่ะ หรือลูกค้าจะ walk in เข้ามาก็ได้นะคะ ที่โตโยต้าชัวร์สาขาบางเมืองค่ะ โชว์รูมจะอยู่ติดกับปั๊มปตทนะคะ ก่อนถึงสามแยกการไฟฟ้าค่ะ เข้ามาชมรถได้เลยนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็เชิญนะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ